เอาฟังยังไงครับฟังยังไงครับอีกซอยฟังยังไงครับเปิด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  เอาเต้ยเต้ย
ใช้บ่บ่ส่งให้หลานตอนไหนมันก็บ่ขึ้น
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยออดบ่เห็นหน้าจ้อยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วน้อ
เอ
ผู้เคยนั่งท่าน้องขึ้นหานมาให้ส่งยิ้มรอ
อ
จนน้ำตาไหลคอมือนี่นอรออายบ่เห็น
อ่ะสำนี
ตัดสินใจเป็น ไม่ใจน้องอยู่สาดสายลมเบิด เบิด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 หนาวสวัสดีถึงหางจริงไอ้น้อสิ่งใจ
อ่า มวนอีกแล้ว มวนอีกแล้วพี่นี่ มวนอีกแล้วมวนอีกแล้วไปลูกไปหัดเลย อ่าเอิ้นฮัก นั่งอีกหน่อยครับ เพลงนี้ครับฝากไปในใจแฟนๆนะครับ อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์
สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี เจ มาแล้วจ้า สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง มือนี้ก็มีข่าวสารของ อีหลาน้อยก็พอมาบอกให้กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องเล่าที่หลายคนติดตามล่อค่อย หลายคนทักเขามาว่าบอสโจคือจังสั่นจังสี่ คือบ่มีเพลงอีหลาน้อยออกมาจักเทือ บอสโจก็บอกว่าบอสโจลำดับ สร้างผลงานให้กับวง หลายผู้หลายคนนะคะ อย่างเช่น มื้อวานนี้ก็ปล่อยของน้องออมแอมไปนะคะก็ยังคงยังบ่ทันได้สิ้นสุดเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมไปกด อ่า ชมกดแชร์ให้น้องนำเด้อค่ะเด้อน้องออมแอมเนาะบาดนี้บอสโจเพิ่นได้ได้โพสต์วาจั่งซี้ เพิ่นได้เพลงมาแล้วพี่น้อง เพลงอีหลาน้อยมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อคลอดแล้วคลอดแล้ว บาดนี้มาเว้าให้กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ พ่อบอสโจเห็น เอฟ ซี รอคอยบอสโจก็เลย เอ้าจังใดก็ลองเบิ่งก็เลย เห็นว่าเป็นเรื่องเล่าวที่สิต้องอาศัยครูเพลง ผู้เพิ่นสร้างผลงานกำลังดังติดกระแสอยู่ซุมื้อนี้หลายบทเพลงเลยนะคะ บอสโจก็เลยได้โพสต์ว่าปาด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 บาดนี้ดังทะลุมิติอีกแล้ว ลูกเอ้ยก่อนล่ำมาจากมั่นสมองจากอาจารย์ผู้แต่ง ที่มาแรงแห่งยุคเลยตอนนี้ก็คือ อาจารย์บิ๊กภูมารินเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นแต่งเพลงแบบว่าสุดจริงๆบอกว่า บอสโจได้ฟังแล้วก็บอกว่ามืออ่อนๆฟ้อนหวานๆไว้ถาเลยว่าซั่นพี่น้อง อาจารย์บิ๊กภูมารินนี่เพิ่นแต่งเพลงให้หลายผู้หลายคนเด้พี่น้อง ให้กับ ปฐมบันเทิงศิลป์บางหนึ่งก็คือเพลง อีหยังล่ะ อ่าของน้องที่ที่ฮ้องไปว่างหนึ่งน่ะแม่ค่ะ อ่าอิหยัง เอ้า ก็คือติดหูอยู่เด้อพี่น้องเนาะอ่ะนั่นคือก็คือหนึ่งเพลงของ ปฐมบันเทิงศิลป์แล้วก็เป็นโอ้เพลงดังหลายเพลงนะคะพี่น้องว่าจะเป็นเพลงของน้องอาอาย เพลงของเอ่อ อิหยังน่ะบั้งไฟแสนนั่นก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยว่าดังติดติดมานำกันสามเพลงรวด นี่บัดนี้เป็นเพลงของอีหลาเพลงของอีหลาก็มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะบอสโจบอกเลยว่าคักบาดนี้ นะคะส่วนคู่เพลงนะคะ ครูบิ๊กนะคะ อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนาะเพิ่นก็ได้โพสต์บอกว่าจั่งซี้ ใส่ความกลั่นกรองสุดๆเลยครับเป็นเรื่องเล่าของความหนักอกหนักใจของครูเพลงเพราะอีหลาคือ เบอร์หนึ่งของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะเพิ่นก็เลยโพสต์ว่าใส่ความกลั่นกรองสุดๆเลยครับ เพลงของน้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอติดตามเลย มีท่อนประหารเหนือประหารไปอีกว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้ยคักบ่พี่น้อง ถ้ารอคอยรอคอยรับชมได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ประหารเหลือประหารเหนือประหารนั่นเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ อีหลาน้อยเพราะฮู้ว่าเจ้าของได้เพลงเนาะพี่น้องเนาะแอดเพ่นก็ลงคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะอีหลาก็มาขอบบุญขอบคุณอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์วางสีเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์และพ่อโจนะคะ ร่วมกับทนายเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อกับทนายเอ ที่ร่วมกันประพันธ์บทกลอนลำนี้บทกลอนลำนี้ให้กับอีหลาน้อยเด้อจ้าเร็วๆนี้กับกลอนลำ เอิ้นฮักนางเอกน้อย เอิ้นฮัก นางเอกน้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่คือเพลงที่ชื่อเพลงของอีหลาว่าต่อไป เอิ้นฮักนางเอกน้อย คอยรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามอีหลาน้อยในเด้อจ้าเพิ่นน่ะเพิ่นมาอ้อนเพิ่นมาอ้อนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีหลาน้อยเฮาเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาฮัก บอกเลยว่าฟังไก่ไล่ แอดเพ่นก็เปิดให้ฟังแล้วเป็นจังไดครับพี่น้องบอกเลยว่า ท่อนประหารเหนือประหารมันเป็นจังไดคอยรับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้นำมาตอนมาฝากเรื่องเล่าของเพลงของอีหลา ซึ่งเป็นเรื่องเล่าของการร่วมพลัง ทั้งอาจารย์ ชื่อดังจากการ แต่งเพลง กำลังติดกระแสอยู่ตอนนี้ก็คืออาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะคะพร้อมทั้งอาจารย์ทนายเอนะคะทนายเอก็เป็นผู้หนึ่งที่แต่งเพลง บทเพลงบทนี้เพิ่นก็ซอยกันเก่าเนาะพี่น้องเนาะซึ่งผู้ให้ไก่ไล่ก็คือบอสโจ หลังจากนั้นก็เอาส่งมาให้บอสโจ พิจารณาอีกเทื่อบอสโจบอกเลยว่า ผ่านเฮงปังแน่นอน นี่คือฟันธงแล้วเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ค่อยติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้บอกเลยว่า สุดๆอีกแล้วนะคะ ท่านใดที่เขามารับชมรับฟังนะคะก็ขอให้เตรียมตัวนะคะรับชมเตรียมตัวรอรอชมรอแชร์ให้อีหลาเฮาติดหนึ่งมาแรงแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าตอนนี้อีหลาได้รับ เนื้อเพลงไปแล้วกำลังจะท่องแล้วตอนนี้นะคะผ่านมือใดก็คือเข้าสู่ขั้นตอน การทำเพลงเลยทันทีนะคะขอให้อีหลาได้ซ้อมแน่จักสองสามมือแน่เนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดนะคะอ่ะท้ายสุดนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะยังบ่ทันได้กดติดตามกดไลค์ให้กับแอดเพนนะคะก็ขอความกรุณานะคะกดให้กดติดตามกดไลค์ให้แอดเพนนำแน่นะคะ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงและก็เป็นกำลังใจให้กับแอดเพนนี่แหละ เพื่อจะได้นำข่าวสารดีๆมาตอนมาฝากเนาะพี่น้องเนาะขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะเอาว่าพิมพ์บ่ยากค่ะเพชรแสงตะวัน เอ บี จี สิติดท้ายมาโลดดอกนะคะอย่าลืมกดเข้าไปนะคะกดง่ายๆนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกับแอดเพนนำแน่นะคะเบิ่งย้อนหลังให้แอดเพนนำเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอให้มีความสุขเฮงๆปังๆกันสุผู้สุคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย